ไปไอ้นนไปแล้ว เออ ไป ไปแล้วลุ้นลุ้นว่ามันจะได้ไหมเหรอ เอ้ยมันต้องได้บ้างนะ เอ้ยไอ้โดนไอ้โดนน้ำมิดหัว <laughs> ไอ้นี่สบายหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเม็ดเม็ดอยู่อีอีตรงนี้ปลีปลีแสดงว่าหางแห่มันยังอยู่นี่มั้งเนี่ย
ไหนอะ ไหนอะยายบอก
ลากโอ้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 กระโดดขึ้นมาก่อนเลยอะ ตอนนี้ทำไงต่ออะ เฮ้ยเสียงน้องแพลดแพลด เนี่ยลุ้น แสดงว่าหางแห่ยังอยู่นี่มั้งเนี่ย ดูดิ อยู่เฉยๆ ลุ้นอยู่ โอ้โดนเข้าไปอีกแล้วอ่าได้ไหมเอ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
ปลาสอง
เออตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย เอา
ได้สองตัว
เออสองตัวแล้ว
ได้สามตัวแล้ว
เย้ลุงเล็กได้สองตัวแล้ว อ่าลุ้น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 
นี่ปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็ก
เฮ้ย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 จะตกจะตก ลุ้นทั้งคนลุ้นทั้งปลาเลยงานนี้
ตรงนี้มีปลาปลา
เอาเอาเอาหนูหนูเดี๋ยวตกจะ เอาบุยบุยบุย อีตรงนั้นน้ำมันลึกอ่ะ เออเออ
ได้ปลาไหมเนี่ยวะ
น้ำมันลึก อุ๊บ ดูดู จะได้ไหมเนี่ยมันมาเม็ดมิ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 ดอยู่ตรงนี้ตรงนี้บุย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 แล้วหางแหมันอยู่ไหนล่ะ กว่ามันจะจับตัวปลาได้กว่าจะเลิกเลิกหางแหอ่ะ นี่ลุ้นลุ้น
โอ้
เออลุ้น
ลุ้น
ได้ไปกี่ตัวแล้ววะสามแล้ว โอ้
ได้สี่ตัว
เยี่ยม
ได้สี่ตัว
เออเยี่ยมเลยคราวนี้ตัวบักเอฟเลย โอ้ ได้แล้ว
ใช่สี่ตัว
เออ มันจะไม่ดูดไอ้แห่ไปหรือ
จะจะโปได้สี่ตัว
เหรอ สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว แต่ว่ามันก็ น่าจะมีเยอะอยู่นะ แต่ไอ้นี่ทำไมเยอะแล้วทิพทับทิมไม่เห็นอะ เออ รถรถรถเอาได้ไหม ไม่ไหวห่วย ห่วย โอ้โห มันมันกลางไอ้นี่อะดิ เพราะว่ามันมันมันกระดีดดีดดีดหนีแล้วอะ อ่า ปุ๊บ หาจอมแล้วลากเลยเออลากลากขึ้นมาดูดิ หน้าตามันเป็นจังได เออ ไล่ไล่ไล่มาไล่มาเออไล่มาไล่มาค่อยๆตลบต่อมา เย้ เออนั่นแหละตะล่อมมาเนี่ยเราก็อุ้มขึ้นเอา เดี๋ยวล่วง โอ้โหมันอึดวะ อุ้มอุ้ม อุ้มเลย มันจะล่อมมันจะล่อมมาถึงตรงขาดอย่างเดี๋ยวก็ลอดอีรูขาดนะเด็ก เออเออ เออ โอ้ยเพียนตัวใหญ่อ่ะ เอาค่อยๆ หนึ่งสองสามโอ้ย
ได้แล้ว
ได้แล้ววะเด้นู่นน่ะเออมันต้องงั้นน่ะ ไปอุ้ม อุ้มขึ้นไปเลย เอ้ยโอ้ย โอ้ยแทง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 เดี๋ยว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 กูจะไปถ่าย
ยกขึ้นไปเลย
คลิปตรงนี้โอ้ยช้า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  โอ้โห โอ้โห เอาโยน ตั้มเอ้ยนาน เดี๋ยวตกน้องแพท นาน หูยังเยอะเลย
โอ้ย
กลางอะน่ะ
ไปอย่างเยอะ
แหมันขี่ไปกลางเลย ออกไปเน็ตออกเดี๋ยวลื่นตกนู่น
นั่น
มานี่ลูกมานี่
โอ้โหยังเพียบ
มานี่มาดูนี่
เพียบเพียบนี่นี่มาดูตรงนี้ดูตรงนี้เร็วดูปลาตัวใหญ่นี่เร็ว โอ้โห เพียบ
โห
โอ้โห เพียบไหม เพียบไหมเอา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 
เพียบมาก
เพียบ โอ้โหนั่นมันดีด เป็นยังไงล่ะครับ
หลายกันเนี่ย
เอ้ย
เอาไว้นะ
นั่น
ไม่เอาไว้ ทำอะไรกินวะ ลาบเนี่ย
อืม
แหงขาดแหง
อ๋อนู่นน่ะ ยังเหลืออยู่นู่นอีกนะของมาเชาะมาแชะ
มันมีแหเดียวนี่เหรอ
อุ้ย
มีอีกอันนึงมันมัด
อ่า นอนนอน
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ยาย นี่ ดู ดีดมันเด้งโอ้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  จ้าบมาก โอ้ยโอ้ยนี่ นอนดูไอ้เพียนไอ้เพียนตัวนั้นมันมีมาตัวเดียวว่ะไอ้เพียนนะ
นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่เลย
เหรอ โอ้
ลากก่อนไง
เยอะเลย